โอ้โห เย็นเจี๊ยบครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปไหนทุกครั้ง ไม่ควรพลาดกับ ขวดบรรจุเครื่องดื่มครับ กรณีที่เราใช้แบบนี้มีโอกาสที่จะแตกได้ง่ายครับ ผมจะเทใส่บรรจุตัวนี้ครับ นี่ แข็งไม่แข็งเย็นเย็นเจี๊ยบ เราบรรจุเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ เปิดใหม่ๆ มีขนาดตั้งแต่ หกออนแปดออนแล้วก็สิบออนครับ มีแบบเป็นสแตนเลสล้วนที่ไม่ขึ้นสนิมแล้วก็สแตนเลสที่หุ้มด้วยหนังครับ ตัวนี้เป็น ขนาดสิบออน พกพาง่ายครับใส่กระเป๋ากางเกงก็เหมาะได้เลยครับ แล้วก็นำไปแช่เย็น ในช่องฟิตหรือไม่กระทั่ง ถังน้ำแข็ง โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยครับตัวนี้นี่ ดูสีครับ แค่เจอ ความเย็นนิดหน่อยก็ทำให้เย็นเร็วขึ้น โอ้โหรถ ฝาปิดเป็นแบบเรียวครับ ไม่มีหก นี่ ตัวนี้เป็นแบบสแตนเลสล้วนครับ ลวดลายสวยงาม อีกตัวเป็นแบบสแตนเลสหุ้มหนังครับขนาดหกออน อันนี้เป็นน้องเล็กครับ เล็กสุด บรรจุเข้าไปครับ นี่ฟังเสียงครับผม นี่ครับ เกือบหมด สิบออนหกออน บรรจุเกือบหมดครับผมใช้ดีบอกต่อครับกับ ขวดสแตนเลสบรรจุเครื่องดื่มแช่เย็นพกพาง่ายครับผมเครื่องดื่มแช่เย็นพกพาง่ายครับ ใช้ดีบอกต่อครับ